สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝึกและเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองพบกับโอเล่นะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำกริยานะครับ ที่เราเรียกว่า infinitive without to ว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าทุกๆคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ความหมายของ infinitive without to ก่อนนะครับว่ามันคืออะไร infinitive without to นะครับก็คือกลุ่มคำกริยาที่ไม่ได้มี to มานำหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ไม่มี to มานำหน้าเนี่ยก็เพราะว่าคำกริยาที่อยู่ข้างหน้าของมันนะครับ เป็นตัวบังคับว่าคำกริยาที่ตามหลังเนี่ยห้ามเติม to เด็ดขาดนะครับ เรามาดูกันว่ามีกลุ่มคำกริยาอะไรบ้างนะครับ ที่บังคับว่าห้ามมี to ตามหลังนะครับ หรือว่าคำกริยาที่มาต่อจากคำกริยาข้างหน้าเนี่ยห้ามเติม to เข้าไปด้านหน้านะครับสำหรับกลุ่มคำกริยานะครับที่ห้ามเติม to ด้านหลังนะครับ หรือว่าต้องตามด้วย infinitive without to นะครับ ก็คือกลุ่มของกริยาช่วยที่เราเรียกว่า modal auxiliary verbs นั่นเองนะครับ ก็คือกริยาช่วยในกลุ่มของ shall, should, ought to, can, could, will, would, may, might, must นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างของแต่ละคำกันนะครับว่ามันต้องเติมห้ามเติม to ยังไงด้านหลัง หรือตามด้วย infinitive without to ยังไง จะได้ไม่งงนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับคำแรกนะครับก็คือคำว่า shall shall แปลว่าจะหรือว่าควรจะนะครับ เป็นการที่แปลว่าจะก็คือเป็นการทำนายอนาคตอันใกล้นะครับว่าจะทำอะไรนะครับ หรือว่าในกรณีที่ถามความคิดเห็นก็ได้ว่าฉันควรจะทำอะไรนะครับ สามารถมีได้หลายความหมายนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้นะครับโอเล่จะให้มีความหมายว่าจะนะครับยกยกตัวอย่างเช่น I shall go there alone next time. I shall go there alone next time แปลว่า ครั้งหน้าฉันจะไปที่นั่นคนเดียว สังเกตเห็นว่าหลัง shall เนี่ย จะตามด้วย infinitive ก็คือ go โดยไม่มี to นั่นก็คือ infinitive without to นั่นเองนะครับ เราจะไม่ใช้ I shall to go there alone next time นะครับ แปลว่ามันผิด grammar นะครับ shall ต้องตามด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง ไม่ผัน แล้วก็ไม่เติม to ด้วย ก็คือต้องตามด้วย infinitive without to นั่นเองนะครับคำต่อไปนะครับก็คือคำว่า should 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 แปลว่าควรจะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น I should tell you about him.
I should tell you about him. ฉันควรจะบอกเธอเกี่ยวกับเรื่องของเขาหรือว่าเกี่ยวกับเขานะครับ เราจะไม่ใช้ I should to tell you about him หรือว่า I should telling you about him อันนี้ผิดนะครับ ต้องไม่เติม to และไม่ต้องเติม ing นะครับ ไม่เติม ed ทั้งสิ้น เพราะว่านี่คือ infinitive infinitive ก็คือ verb base form นะครับ ก็คือไม่เติมอะไรทั้งสิ้น ไม่ผัน กริยาช่องที่หนึ่งไม่ผันนะครับ I should tell you about him. คำต่อไปนะครับ คำนี้อ่านว่า oughta oughta นะครับ หรือเราจะออกเสียงแบบตรงๆก็ได้ว่า ought to นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย จะ to เนี่ยจะออกเสียงครึ่งเสียงนะครับ เป็น t t ในประโยคนะครับ เป็น oughta oughta แปลว่าควรจะนะครับ ควรจะในที่นี้หมายถึงว่าควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นการแนะนำนะครับ suggest ในสิ่งที่ควรที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่า oughta เนี่ยมันมี to ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคำกริยาที่นำมาต่อจะต้องไม่เติม to ด้านหลังนะครับ คือจะต้องตามด้วย infinitive without to ถ้ามี to นำถ้าคำกริยาด้านหลังมี to เนี่ย ก็จะกลายเป็นว่ามี to สองตัวนะครับสำหรับกรณีการใช้คำว่า oughta นะครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น They ought to apologize. They ought to apologize. Ought to มี to อยู่แล้ว apologize ตรงนี้ไม่ต้องเติม to นะครับ ก็คือเป็น infinitive without to นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ They ought to apologize. พวกเขาควรที่จะขอโทษนะ คำต่อไปคำว่า can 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 แปลว่าสามารถนะครับ อันนี้ทุกคนรู้ละ ยกตัวอย่างเช่น You can do it. You can do it นะครับ You can do it แปลว่าเธอสามารถทำมันได้อยู่แล้วล่ะ You can ไม่ to do นะครับ You can do it ไม่ you can to do it อันนี้ผิดนะครับ กริยาช่วยกลุ่มที่เป็น modal uh, auxiliary verb เนี่ยต้องตามด้วย infinitive without to เท่านั้นนะครับคำต่อไปคำว่า could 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 แปลว่าสามารถ ซึ่งเป็นในรูปอดีตของคำว่า can นะครับ ยกตัวอย่างเช่น She couldn't come last night. She couldn't come last night. หล่อนไม่สามารถมาได้เมื่อคืนนี้นะครับ She couldn't come last night จะสังเกตเห็นว่าคำว่า come เนี่ยคือ infinitive without to นะครับ เมื่อตามหลังคำว่า could เนี่ยจะต้องไม่มี to นำหน้านะครับ She couldn't come last night.
หล่อนไม่สามารถมาได้เมื่อคืนนี้ คำต่อไปคำว่า will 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 แปลว่าจะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น I will go there now. I'll go there now นะครับ I will go there now. ฉันจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละ จะจะสังเกตเห็นว่าจะไม่มี จะไม่ใช่เป็น I will to go there now อันนี้ผิดนะครับ หรือว่า I will going there now อันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ ต้องไม่มี to ไม่เติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็น infinitive เดี่ยวๆคำว่า go นะครับ I will go there now คำต่อไปคำว่า would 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 นะครับ แปลว่าจะ ซึ่งเป็นรูปอดีตของคำว่า will นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Why would you tell her that? Why would you tell her that? นะครับ เธอจะไปบอกหล่อนแบบนั้นทำไมนะครับ เราจะไม่เป็น เราจะไม่ใช้เป็น Why would you to tell her that อันนี้ผิดนะครับ Why would you tell her that นะครับ tell ต้องไม่เติม to ต้องไม่เติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็น infinitive without to นะ Why would you tell her that นะครับคำต่อไปคำว่า may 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 แปลว่าอาจจะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น That may be true. That may be true นะครับ เราจะไม่ใช้ว่า that may to be true ผิดนะครับ หรือว่า that may being true อันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ be ต้องไม่เติมอะไร เพราะว่า be เนี่ยนะครับกลุ่มของ be มีตัวบ้าง be is am are was were นะครับ be นี่คือ base form นะครับ นี่คือ infinitive ของของ verb to be นะครับ That may be true นะครับคำสุดท้ายของกลุ่มคำกริยาช่วยกลุ่มนี้นะครับก็คือคำว่า might นะครับ might might แปลว่าอาจจะซึ่งเป็นรูปอดีตของคำว่า may นะครับ ยกตัวอย่างเช่น He said that might be true. He said that might be true. เขาพูดว่านั่นอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับ สังเกตว่าหลัง might ต้องเป็น infinitive without to นะครับ ก็คือคำว่า be นั่นเองนะครับ เป็น infinitive without to นะครับ แล้วนี่ก็เป็นกลุ่มคำกริยากลุ่มแรกนะครับ ที่เมื่อเห็นคำกลุ่มคำกริยากลุ่มนี้แล้วเนี่ย จะต้องตามด้วย infinitive without to หรือว่ากริยาช่องที่ หนึ่ง ไม่เติม to ข้างหน้านั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูกลุ่มคำกริยาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกริยาที่เมื่อเห็นกลุ่มคำกลุ่มนี้แล้วเนี่ยนะครับ กริยาที่ตามหลังคำคำนี้หรือว่ากลุ่มคำคำนี้ต้องเป็น infinitive without to หรือว่าต้องไม่มี to นะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า hear feel watch see let help Make เรามาดูรูปประโยคตัวอย่างของแต่ละคำกันนะครับ คำแรกก็คือคำว่า hear นะครับ hear แปลว่าได้ยินเนาะ ตัวอย่างที่ยกมาให้ก็คือ she heard a car drive off. She heard a car drive off นะครับ หล่อนได้ยินเสียงรถคันหนึ่งขับออกไป จะสังเกตเห็นว่า hear เนี่ยกริยาช่องที่สองของ hear คือ heard นะครับคำว่า drive เนี่ยเป็นกริยาที่ตามหลัง hear นะครับ จะไม่มี to ข้างหน้านะครับ จะไม่ผันรูปไปเป็นกริยาช่องที่ สอง หรือช่องที่ สาม ต้องเป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง หรือ infinitive without to เท่านั้นนะครับคำต่อไปคำว่า feel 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 แปลว่ารู้สึกนะครับ I felt something crawl up my arm. I felt something crawl up my arm. ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างไต่ที่แขนของฉันก็คือ felt เนี่ยก็คือรู้สึกไปแล้วนะครับ เป็นการพูดถึงอดีตเนาะ ดังนั้นคำว่าคำกริยาที่ตามหลัง felt ก็คือ crawl up crawl up แปลว่าไต่นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเป็น infinitive without to นะครับ ก็คือจะเราจะไม่พูดว่า I felt something to crawl up my arm อันนี้ผิดนะครับคำต่อไปคำว่า watch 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 แปลว่าดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น They watched the bus disappear into the distance. They watched the bus disappear into the distance. พวกเขามองดูรถเมล์ค่อยๆ หายไปในระยะทางที่ไกลออกไปนะครับ watched watched นะครับ เป็นอดีตนะครับของ watch เนาะ หลังคำกริยาคำว่า watch ก็คือ disappear นะครับ disappear ก็คือเป็นกริยา infinitive without to นั่นเองนะครับคำต่อไปคำว่า see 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 แปลว่าเห็นนะครับ I saw you put the key in your bag. I saw you put the key in your bag. ฉันเห็นเธอใส่กุญแจไว้ในกระเป๋านะนะครับ saw ก็คือเป็นรูปอดีตของคำว่า see นะครับคำ infinitive without to ในประโยคนี้คือคำว่า put นะครับ put นี่เป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง ไม่ผันนะครับ เราจะไม่พูดว่า I saw you to put the key in your bag นะครับ อันนี้ผิดนะครับ ดังนั้นจำไว้เลยถ้าเห็นคำว่า see จะต้องตามด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง ไม่มี to ด้านหน้านะครับคำต่อไปคำว่า let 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 ที่แปลว่าปล่อยนะครับ ตัวอย่างก็คือ Don't let her upset you. Don't let her upset you นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าอย่าปล่อยให้หล่อนทำให้เธอหงุดหงิดอารมณ์เสียสิ Don't let her upset you. Infinitive without to ในรูปประโยคนี้คือคำว่าอะไรครับทุกคน ก็คือคำว่า upset นั่นเองที่แปลว่าหงุดหงิดอารมณ์เสียนะครับ เราจะไม่พูดว่า don't let her to upset you ผิดนะครับ หรือว่า don't let her upsetting you ก็ผิด ต้องเป็นกริยาช่องที่หนึ่งไม่ผันไม่เติม to นะครับคำต่อไปคำว่า help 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 แปลว่าช่วยนะครับ She helped clean my house. She helped clean my house. หล่อนช่วยฉันทำความสะอาดบ้านนะครับ Helped นะครับ ตามด้วย infinitive without to คือคำว่า clean ที่แปลว่าทำความสะอาดนั่นเองนะครับ เราจะไม่พูดว่า she helped to clean my house or she helped cleaning my house นะครับ เราจะเติมคำว่า clean ที่ไม่ผันไม่เปลี่ยนรูปไม่เติม to เท่านั้นนะครับคำต่อไปนะครับคำสุดท้ายของกลุ่มคำคำนี้ก็ครับก็คือคำว่า make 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 ที่แปลว่าทำนะครับ He made me cry last night. He made me cry last night. เขาทำให้ฉันร้องไห้เมื่อคืนนี้ จะสังเกตเห็นว่า infinitive without to ในประโยคนี้คือคำว่า cry ที่แปลว่าร้องไห้นะครับ ดังนั้นหลัง made เนี่ยจะต้องเติมจะต้องตามด้วย infinitive without to เท่านั้นนะครับ He made me cry last night. Thank you for watching. ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและก็เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับ ที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกันอยู่นะครับ และมีความเข้าใจในคำ infinitive without to มากขึ้นนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้โอเล่ต้องขอตัวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ